สวัสดีครับ สวัสดีครับ SG โอ้ไม่ใช่ตัวนี้ 8811 Pro เนาะ8811 ตัวนี้ก็คือ นะเท่าที่อ่านดูนะครับ ก็คือ โดนเปลี่ยนขา A มาแล้วนะครับ แต่รับสัญญาณ GPS ไม่ได้นะครับ โดนเปลี่ยนสัญญาณเปลี่ยนขา A มาแล้ว แต่รับสัญญาณ GPS ไม่ได้เดี๋ยว ผมขออนุญาตเช็คก่อนนะครับว่า ตัวไหน GPS มันรับได้นะครับ มันขึ้นมา7ดวงแล้วนะ ตอนนี้ขึ้น7ดวงนะครับ สัญญาณก็มาตรงนะครับ เดี๋ยวผมจะลองหมุน เหนือ ใต้ ก็ปกตินะครับ ปกตินะ โอเคเนี่ยขึ้นโหมด2แล้ว GPS on นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเคลียร์เจ้าของก่อน สายรวมอ่ะ เดี๋ยว ไม่น่านะ เดี๋ยว ถ่ายรูปส่งเจ้าตัวเขาก่อน มันก็ปกตินะ GPS on ได้ อ่ะ ต่อครับ สำหรับลำนี้นะครับลำนี้ก็เมื่อกี้คุยกับเจ้าของไปแล้วนะก็ ผมเข้าใจว่าน่าจะเป็นที่สถานที่หรือว่าเป็นจังหวะของตัว GPS นะครับ เคยเจอปัญหาไหมครับ GPS on ไม่ได้ทั้งวันทั้งที่มันก็เล่นได้ปกติแต่อยู่ดีๆ GPS ไม่ยอมให้ on ทั้งวันเลย อันเนี้ย เคยมี ตัวผมเองผมเล่นอยู่ผมเคยเจออยู่หลายรอบ 2-3 รอบเหมือนกัน ถึงขั้นขนาดที่ว่าของเก่าที่ ส่งซ่อมนะครับก็คือส่งมาซ่อมหมายถึงส่งมาซ่อมที่ร้านนะครับแล้วก็มีลูกค้าที่หิ้วมาหานะครับ แล้วมัน เขาเรียกเปิด GPS อ่ะมันออนไม่ได้อย่างนี้เลยครับมันไม่มี GPS on นะครับก็คือไม่มีตัวเลขขึ้นเลยขึ้นศูนย์ตลอดนะครับตัวเนี้ย ขึ้นศูนย์ตลอดเปิดทิ้งไว้5 นาที7 นาทีมันก็ยังศูนย์อยู่นะครับจนเกิดความรู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นอะไรผมถึงขั้นที่ว่าแกะโดรนใหม่ลงมาแล้วก็มาเปิดเพื่อที่จะหาสัญญาณ GPS นะครับ มันก็ศูนย์ตลอด อันเนี้ยเคยมีครับเคยมีนะเคยเจอเคสนี้เหมือนกันนะครับถ้าท่านไหนเจอเคสนี้นะครับลองไอ้นี่ดูเดี๋ยวผมขออนุญาตตอบอีกแก้วก่อนแป๊บนึง นะครับ สวัสดีครับ ครับผม อ่ะต่อครับพอดีลูกค้าโทรเข้ามาก็เลยคุยสักพักนึง เมื่อกี้คุยถึงเรื่องอะไร คุยถึงเรื่อง GPS ถูกไหมครับ GPS นะ ก็หงอยนิดนึง <laughs> ก็คุยไปก็เริ่มเหนื่อยโอเค GPS นะครับ GPS ผมเคยเจอนะครับที่ผมเล่าให้ฟังก็คือผมเคยเจอว่า เอาโดรนใหม่ลงมาแกะนะครับเพื่อหาสัญญาณ GPS มันก็หาไม่เจอนะครับหาไม่เจอเลยใช้คำว่าหาไม่เจอเลยนะวันทั้งวันไม่เจอเลย จนมีคำถามในใจว่าเฮ้ยถ้าอย่างนี้เขาจะใช้โดรนวันนั้นเขาจะบินได้ยังไง มันไม่เจอ เราต้องเข้าใจ ระบบก่อนนะครับว่า GPS มันคืออยู่มันอยู่บนท้องฟ้าเนาะ ถ้ามันไม่ยิงสัญญาณออกมามันก็จะทำให้ตัวเราตัวเครื่องรับ สัญญาณของเราเนี่ยมันรับสัญญาณไม่ได้นะครับ หรืออีกในหนึ่งก็คือมันอาจจะอยู่ในช่วงการปิดกั้นสัญญาณก็ได้นะครับ บางคนที่ไปเล่นอยู่ในพื้นที่เขาเรียกพื้นที่ปิดกั้นหรือว่าพื้นที่ห่วงห้ามนะครับ มันจะไม่มีสัญญาณ GPS เลยนะครับ ไม่สามารถเล่นได้เลย ก็มีเหมือนกันนะครับ ผมว่าเพื่อนๆหรือว่าพี่ๆหรือว่าหลายๆท่านที่ไปเล่นในพื้นที่อับสัญญาณหรือพื้นที่ห่วงห้าม นะครับ ถ้าใช้ระบบ GPS ส่วนมากท่านจะโดน ก็คือท่านบินอยู่ดีๆโดรนของท่านน่ะ หล่นลงมาเลย โดนตัดสัญญาณแล้วก็ร่วงลงมาเลย ผมว่าน่าจะเจอกันหลายๆคนอย่างนี้นะครับ ก็อันนี้ก็ เดี๋ยวผมประกอบกับเดี๋ยวมาลองไล่เช็คอีกทีเพราะเมื่อกี้ลองเช็คดูแล้วบอร์ดมันก็ใช้ได้นะ Navigator ใช้ได้นะครับลำนี้ก็ถือว่าใช้ได้ลองคุยเจ้าของเขาไปแล้วนะครับลองคุยเจ้าของแล้วเจ้าของบอกว่าเปลี่ยนแค่ขามาอย่างเดียวนะครับแล้วก็เปิด GPS วันนั้นนะเปิดทั้งวันมันไม่ติดนะพอมันไม่ติดก็เลยโทรมาคุยผมบอกว่าต้องส่งมาเช็คดูก่อนว่าบอร์ด GPS มันมีปัญหาไหมตอนที่มันตกนะครับแต่พอมาแกะดูแล้วก็ลองเช็คดูปรากฏว่า GPS มัน on ได้14ดวงนะครับซึ่งมันสามารถพร้อมบินได้เหมือนกันสำหรับ14ดวงนะครับ แหล่งลำนี้ก็คงไม่มีอะไรมากก็คงจะเช็คระบบให้แล้วก็ติดเทปกาวตรงกล้องให้นะครับแล้วก็เก็บสายเราจะมองเห็นสาย gimbal นะเราระยงระยางนี้นะครับแล้วก็ติดเทปกาวตรงหัวกล้อง gimbal ให้นะครับก็น่าจะประมาณนั้นนะครับ บางทีก็น้อยใจเหมือนกันเนาะน้อยใจเหมือนกัน <laughs> ที่มี หลายๆท่านถามมาว่านะครับว่าการที่ผมเอาสองแบรนด์ นะครับมาเปรียบเทียบกันเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟัง อันนี้คือเอาความ อันนี้คือความเห็นส่วนตัวผมนะผมออกตัวก่อนนะว่ามันคือความเห็นส่วนตัวผม แล้วก็วิธีเสนอนะครับของผมนะครับ ผมคือตัวแทนที่ขายสินค้า2ชนิดนะครับ ตัวแทนที่ขายสินค้า2ชนิด ผมไม่สามารถฟันธงได้ว่าอันนี้ด้อยกว่าอันนี้และอันนี้เด่นกว่าอันนี้ผมไม่สามารถบอกได้ว่าพี่ซื้อตัวนี้ดี พี่อย่าซื้อตัวนี้เลย เข้าใจผมนะ เพราะผมขายของอะ ถ้าผมบอกว่าพี่ซื้อตัวนี้เลย พี่อย่าซื้อตัวนี้นะตัวนี้มันไม่ดีให้พี่ซื้อตัวนี้นะ ถามว่า เจ้าของแบรนด์ตัวเนี้ย เขาจะรู้สึกยังไงกับผมอะ ถ้าผมไม่เชียร์ของเขา หรือทางกลับกันผมแนะนำให้พี่ซื้อตัวเนี้ย ซื้อตัวนี้เลย พี่อย่าซื้อตัวนี้นะตัวนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ถามว่าเจ้าของแบรนด์เนี้ย เขาจะรู้สึกยังไงกับผม เขาจะคุยกับผมต่อไหม ฉะนั้น เวลาอยากจะได้คำตอบอะไรนะครับคิดเยอะๆนะครับ ผมพยายาม อธิบายแล้วก็ เปรียบเทียบให้ฟังนะครับว่าสองตัวเนี้ย อะไร ดีตรงไหน อะไรไม่ดียังไงมีจุดอ่อนตรงไหนควรระวัง พูดถึงสินค้านะ สินค้า ซึ่งผมเคยจับมาเปรียบเทียบกันหลายตัวที่มันไม่ใช่แบรนด์เดียวกัน ไม่ใช่ยี่ห้อเดียวกัน ผมก็จะไม่สามารถฟันธงได้ว่าตัวไหนดี ตัวไหนไม่ดี ควรซื้อตัวไหนไม่ควรซื้อตัวไหนผมพูดไม่ได้ ผมแค่มาแจกแจงให้ฟังว่า อะไรมันคือจุดเด่นของตัวไหน อะไรมันคือจุดด้อยของตัวไหน แค่นั้นเองสิ่งที่ผมมาเสนอ หรือถ้าคุณอยากจะไปซื้ออะไรก็ไม่ต้องมาดูของผมก็ได้ คุณไปจิ้มซื้อเลยอยากจะซื้ออะไรคุณก็ซื้อ ไม่ได้จำเป็นเลยที่ผมจะต้องมาคอยรับคำวิจารณ์จาก คือผมไม่เข้าใจ เวลาพูดอะไรไปแล้วก็ คือผมรู้อะ ถึงผมฟันธงไปคุณก็ไม่ได้ซื้อจากผมอยู่ดีอะ แต่ปัญหาคือพอผมฟันธงว่าไอเนี้ยดีไอเนี้ยไม่ดีปัญหามันอยู่ที่ผมไง คุณรู้ได้ไงว่าไอเนี้ยไม่ดีแล้วคนที่เขาส่งให้ผมขายอะตัวเนี้ย เขาจะคุยกับผมยังไง ในเมื่อคุณไม่เชียร์สินค้าเขาเลยอะคุณเชียร์เฉพาะตัวเนี้ย แล้วใครจะมาดีลกับผม ถูกไหม ฉะนั้นเวลาผมเอามาเทียบกันนะ ซึ่งผมกลัวมากเลยการที่เอาเทียบกันระหว่างแบรนด์สองแบรนด์ที่มันใกล้ๆเคียงกันเนี่ย แต่ผมก็จะพยายามเปิดใจนะว่าเวลาผมพูดผมก็จะเอาตัวอันนี้คือดีอย่างนี้นะครับอันนี้คือดีอย่างนี้นะครับอันนี้ก็คือดีอย่างนี้นะครับจุดอ่อนของตัวนี้ที่ควรระวังนะครับต้องระวังแบบนี้นะครับจุดอ่อนของตัวนี้ที่ควรระวังนะครับต้องระวังแบบนี้นะครับยังไงก็ให้เพื่อนๆตัดสินใจนะครับว่าชอบแบบไหนยังไงนะครับไม่ใช่ว่า คุณจะไปฟันธงว่าไอเนี้ยไม่ดีพี่อย่าซื้อตัวนี้นะ ตัวนี้ไม่ดีให้พี่ซื้อตัวนี้นะคุณพูดไม่ได้ถ้าคุณเป็นคนขายคุณไม่สามารถพูดได้ถ้าคุณพูดได้คุณเจ๊งครับ เข้าใจผมนะ บางทีผมก็อยากจะตอบให้ทุกคนแหละ แต่บางทีมันก็ไม่ไหวมันเหนื่อย โอเคเข้ามาที่โดรนเราต่อ อย่างลำนี้เดี๋ยวผมประกอบกลับนะเดี๋ยวประกอบกลับให้แล้วก็ เดี๋ยวมาลองทดสอบบินดูนะครับว่าเป็นยังไง ถามว่าอยากจะออกไปบินข้างนอกไหมจริงๆก็อยากไปครับ ก็อยากไปก็อยากจะบินเหมือนกัน แต่ถ้าด้วยพื้นที่ด้วยลักษณะงานของเราเนี่ยบางทีมันก็ออกไปยากนะครับผมก็บินได้แค่หน้าบ้านหลังบ้านนะครับสูงกว่านั้นผมก็ไปต่อไม่ได้แล้วเนื่องจากว่ามันอยู่ในหมู่บ้านนะครับ ไอ้คันที่ผมจะขับรถออกไปทดสอบให้ไกลๆ ผมบอกได้เลยนะ คุณอยู่กลางเมืองอ่ะการที่คุณจะไปเพื่อที่จะไปเทสโดรนลำหนึ่งแล้วคุณขับรถเข้ามาบางทีมันก็ไม่คุ้ม นะครับฉะนั้นผมก็ใช้หลักการ อย่างที่ผมทำทุกวันเนี่ย ก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้าท่านไหนไม่ชอบใจก็ไม่เป็นไรนะครับถ้าท่านไหนยังชอบแล้วก็ยังเข้าใจในสิ่งที่ผมทำงานอยู่ก็ขอบคุณมากๆนะครับส่วนท่านไหนที่ไม่ชอบใจอันตรงนี้ก็แล้วแต่ท่านนะครับผมก็ไม่รู้จะว่ายังไง ผมก็เต็มที่ <laughs> เหมือนกันผมก็ ให้เต็มที่เหมือนกันนะครับ มันบางทีเนาะคนเราก็ตามใจกันทุกคนมันก็ไม่ไหวครับ นะมันก็ต้องมีเวลาส่วนตัวด้วย มีเวลาซ่อมให้นะครับมีเวลาครอบครัวนะครับมีเวลาทำงานผมทำงานประจำด้วยบางทีก็เครียดเหมือนกัน หลบไปหลบมาหลายงานนะครับอย่าว่ากันเลย โอเคครับ ตามนั้นเดี๋ยวลำนี้ประกอบกับ โอ้นี่ก็เป็นรอยเหมือนกันนะเนี่ย มาเต็มหัวเลย มองเห็นข้างหลังไหม เห็นผมไหมเนี่ยมาแล้ว เต็มเลยเหมือนกัน อันนี้คือ ซื้อมาแล้วน่าจะเล่นได้พักใหญ่เหมือนกันแต่ยังไม่ได้ติดเทปติดอะไร นะ เห็นรอยอะ เห็นรอยไหม อันนี้คือสิ่งที่ควรระวังนะครับอย่างที่ผมบอกนะครับ จุดไหนที่ควรระวังก็ผมก็จะมาแจกแจงให้ฟังนะว่าอันไหนมันควรระวังอันไหนไม่ควรระวังนะครับผมไม่ได้โจมตีสินค้านะครับผมแค่บอกว่าคุณซื้อไปเล่นแล้วคุณควรระวังตรงไหน คุณควรระวังยังไงแค่นั้นเองสิ่งที่ผมบอกนะครับผมไม่ได้บอกว่าของเขาไม่ดีผมไม่ได้พูดนะครับผมแค่บอกว่านี่คือจุดอ่อนนะพี่ต้องระวังนะพี่เล่นพี่ต้องระวังก็จะประมาณนี้นะครับ เมื่อกี้ลองต่อ GPS แต่ไม่ได้ต่อสัญญาณ Wi-Fi นะครับ มันก็ โอเค GPS มานะครับ มา6ดวงนะครับ6ดวง6ดวงตรงกันนะครับ ตรงทั้งตัวจอแล้วก็ตัว หน้าจอขึ้น7ดวงตรงนะ ใกล้เคียง ไม่ได้ต่างกัน8ดวง9ดวงถือว่าขึ้นไวนะครับขึ้นไว GPS ถือว่าขึ้นไว11ดวงแล้ว เราจะเห็นแผนที่นะแผนที่ตรงแผนที่ใน แมปนะครับมันจะโชว์ขึ้นมานะ เห็นนะ มันจะโชว์ขึ้นมาเลย อันนี้เธอคือถ้า GPS มันเสถียรนะมันจะโชว์ให้เห็นเลยนะ นะ GPS on แล้วครับเดี๋ยวผมลองสตาร์ทดู ก็โอเคนะเดี๋ยวไปลองบินดูกันครับ